การก่อสร้างกำแพงหมื่นลี้นับเป็นหนึ่งในโครงการก่อสร้างที่ทะเยอทะยานที่สุดเท่าที่เคยมีมาในอารยธรรมใดๆ ผ่านการก่อสร้างบูรณะยาวนานกว่า 2,000 ปี กำแพงที่พาดยาวไปตามแนวสันเขาสูงต่ำ ข้ามหุบเขา ห้วยลึก ตัดลึกลงไปในทะเลทรายอันเวิ้งว้าง บางส่วนมีความลาดเอียงมากถึง 75 องศา เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอย่างชัดเจน ถึงอำนาจที่มีอยู่ล้นฟ้าของทรราชผู้ครองแผ่นดินในยุคโบราณ เนื่องจากแผนงานก่อสร้างอันน่าอัศจรรย์นี้ ต้องใช้แรงงานคนมากมายมหาศาล ทั้งแรงงานทหาร นักโทษ ชาวนา และราษฎรที่ถูกบังคับเกณฑ์แรงงานมา ผู้คนเกือบครึ่งหนึ่งต้องล้มตายลงไปจากความเหนื่อยล้าและหิวโหย ว่ากันว่าทุกย่างก้าวของการก่อสร้างกำแพงเมืองจีนนี้ ต้องคร่าชีวิตมนุษย์ลงไปหนึ่งคน มีการคาดคะเนยอดผู้เสียชีวิตระหว่างการก่อสร้างกำแพงนี้ว่าอาจมีมากถึง 500,000 คน เชื่อกันว่าคนงานที่เสียชีวิตจำนวนมากเหล่านี้ถูกฝังเป็นส่วนหนึ่งอยู่ภายในกำแพง